สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่ไว้หน้า สมชัยซัดประยุทธ์ ปมยื้อเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กมีเนื้อหาระบุว่า ไม่ยื้อเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครจริงหรือ 3 มีนาคม 2556 คือการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครครั้งสุดท้าย หากนับเวลานั่นคือ 8 ปีเศษที่คนกรุงเทพไม่มีโอกาสเลือกผู้บริหารท้องถิ่นของเขา อำนาจกำหนดว่าจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครตามพรบเลือกตั้งท้องถิ่นฉบับใหม่โดยสนช.ที่ออกมาในวันที่ 16 เมษายน 2562 บอกให้เป็นอำนาจของคสช.แต่หากไม่มีคสช.แล้วให้เป็นอำนาจของครม.ดังนั้นครม.ประยุทธ์จึงเป็นจุดตัดสินใจว่าจะให้มีเลือกตั้งกรุงเทพแล้วหรือยังไม่ใช่กกต.เพราะกกต.จะเป็นผู้กำหนดวันเลือกตั้งภายใน 60 วันหลังจากครม.มีมติให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครประยุทธ์บอกไม่ยื้อเพราะไม่รู้จะยื้อไปทำไมแต่ที่ผ่านมาไม่เรียกว่ายื้อจะให้เรียกว่าอะไรหรือจะให้เรียกว่าไม่ใส่ใจในการกระจายอำนาจให้ประชาชนได้เลือกผู้บริหารท้องถิ่นคะแนนนิยมในกรุงเทพมหานครของคุณไม่มีก็ยอมรับกันตรงๆจะรอให้คะแนนนิยมดีขึ้นหลังจากยื้อก็คงยากจะหาตัวผู้สมัครเด่นๆมาสู้กับคนอื่นที่โปรยชื่อมาแล้วก็ขาดคุณสมบัติจะเอาคนเก่าก็ทำนายอนาคตได้ไม่ยากยื้ออย่างไรก็ลำบากหมดเวลายื้อแล้วครับลุงการแข่งขันของเชฟกระทะเหล็กกำลังจะเริ่มขึ้นมาดูกันครับว่าเชฟแต่ละคนที่มาร่วมแข่งขันในวันนี้ใครจะปรุงอาหารได้ถูกใจชาวเมืองลกเอียงมากกว่ากันผู้เข้าแข่งขันท่านแรกลงสมัครอิสระไม่มีสังกัดพรรคใดฉายาเชฟผู้แข็งแกร่งในปัตภีเคยปรุงข้าวผัดรถไฟความเร็วสูงจนเป็นที่เลื่องลือฝึกฝนฝีมือมากว่า 2 ปีรอการแข่งขันจนเหงือกแห้งเชฟชัดครับผู้เข้าแข่งขันท่านที่ 2 เชฟอุดด้าส่งเข้าแข่งขันฉายาเชฟผู้พร้อมเปลี่ยนแปลงเคยขายก๋วยเตี๋ยวเรืออุโมงค์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาคุยว่าเป็นลูกหลานไอน์สไตน์แม้เพิ่งเปิดร้านใหม่แต่ก็เป็นขวัญใจชาวบ้านเชฟเอครับผู้เข้าแข่งขันท่านที่ 3 กำลังเหลียวหาคนส่งเข้าประกวดขายบะหมี่อัศวินแถวเสาชิงช้ามากว่า 7 ปีถึงน้ำท่วมก็ยืนหยัดขายเพราะบอกว่าน้ำรอการระบายอีกไม่นานก็ลดส่วนประวัติการขึ้นมาเป็นเชฟเพราะปรุงอาหารได้ถูกใจมหาอุปราชโจตู่ยิ่ง ผู้เข้าแข่งขันท่านที่ 4 ภัตราคารสุมาป้อม ส่งเข้าประกวด อาหารมีชื่อคือหมูป่าผัดเผ็ด แต่เกรงว่าจะถอนตัวจากการแข่งขัน เพราะย้ายกระทะกลับเมืองลกเอียงไม่ทัน อีกทั้งยังมีสัญญาปรุงหมูป่าตามเมืองต่างๆ อีก 4 ปี เกรงว่าจะมาแข่งขันครานี้จะเสียของผู้แข่งขันท่านที่ 5 ที่ไม่ยอมเปิดตัวยังเป็นเชฟปริศนาพรรควัยรุ่น ทำให้แม่เล้าฮูทั้งหลายยังไม่อาจประเมินและประมาทฝีมือ อาจเป็นเชฟที่น่ากลัวในฝีมือได้ กติกาสำหรับรอบนี้ให้เชฟแต่ละคนเลือกอาหารที่ตนคิดว่าน่าจะถูกใจชาวลกเอียงที่สุด หยุด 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 การประลองยังไม่เกิดขึ้น เสียงพูดดังแทรกขึ้นกลางรายการ เมื่อหันไปทางเสียงที่เปล่งดัง กลับกลายเป็นมหาอุปราชโจตู่ พร้อมตัวป๊อก ยืนอยู่ข้างกาย ยังไม่ต้องปรุง เหตุใดจึงยังไม่ปรุง ถปนีถามข้ายังเพลิดเพลินบะหมี่อัศวิน ขณะนี้ท้องยังไม่อิ่ม คำตอบจากมหาอุปราช เสียงตะโกนออกไป แปรเปลี่ยน หันเป้าเข้าใส่ อัศวิน ขวัญเมือง ไม่ว่าเป้าหมายในการประกาศกำหนดเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร อยู่ที่เดือนมิถุนายน 2565 ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา อย่างแท้จริงคืออะไรคือความสงบ คือกำหนดเดิมที่จะต้องยืนหยัดอยู่จนครบวาระ หรือคือเพื่อเคลียร์ปัญหาภายในกับพรรคพลังประชารัฐ กระนั้นบทสรุปร่วมกันก็คือการหน่วงถ่วงเวลาออกไป คำประกาศนี้เหมือนกับจะทำให้เกิดความกระจ่าง หากมองจากมุมของรัฐบาล มองจากมุมของพลเอกประยุทธ์ แต่จะกลายเป็นปัญหาใหม่ในทางการเมืองขึ้นมาโดยอัตโนมัติ มิได้เป็นปัญหาต่อนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ซึ่งหาเสียงค้างเติ่งรอมาเป็นเวลา1 ปีแล้ว หากที่แหลมคมอย่างที่สุดก็จะสร้างความหงุดหงิดให้กับภายในของพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะพลันที่มีการเปิดตัวนายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ขึ้นมา แรงกดดันอย่างแหลมคมจึงไม่เพียงแต่ต่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเท่านั้น หากหมายถึงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ถามว่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นตัวแทนของอำนาจใด อย่าลืมเป็นอันขาดว่าในห้วงที่เกิดรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ซึ่งเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้รับเลือกจากคนกรุงเทพมหานคร อย่าลืมเป็นอันขาดว่าผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่สำคัญท่านหนึ่ง คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง แต่แล้วเมื่อการบริหารของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเกิดอาการขบเหลี่ยมกับคสช.จึงได้มีการใช้อำนาจตามมาตรา 44 ปลดและแต่งตั้งพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเข้ามาแทนในปี 2559 จากปี 2559 ไม่เพียงแต่มีการแต่งตั้งพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองขึ้นมาเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร แต่ยังมีการตั้งสภากรุงเทพมหานครขึ้นใหม่ด้วย จากปี 2559 ถึงปี 2564 กรุงเทพมหานครจึงถูกบริหารโดยคสช.นับแต่นี้เป็นต้นไปจึงไม่ได้จะกระหึ่มด้วยเสียงตะโกนออกไปให้กับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเท่านั้น แต่ยังจะพุ่งไปยังพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ประสานเสียงก้องตามมา การดำรงอยู่ของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง คืออุปสรรคขวางไม่ได้เป็นการขวางต่อการเดินหน้าของพรรคประชาธิปัตย์แต่ยังเป็นการขวางต่อการเดินหน้าเพื่อเปลี่ยนกรุงเทพมหานครอีกด้วยเป้าหมายในเดือนมิถุนายน 2565 จึงอาจถูกร่นให้เร็วขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและเพจสมชัยศรีสุทธิยากร อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ